ป่าเอนเดอร์เวิร์ดเคยสวยงามด้วยแสงวิเศษจากดวงดาวที่ลอยเหนือยอดไม้ แต่แล้วคืนหนึ่งดาวดวงหนึ่งก็ร่วงหล่นลงมาทำให้ป่าค่อยๆมืดลง เด็กหญิงลีลาอายุสิบขวบสังเกตเห็นแสงวาบจากดาวที่ตกลงในป่า เธอตัดสินใจออกตามหาเพื่อช่วยป่าของเธอ ลีลาและหมาจิ้งจอกเอมเบอร์ เดินลึกเข้าไปในป่าพวกเขาเจอนกฮูกชื่อโอลิเวอร์ผู้พูดได้ โอลิเวอร์บอกว่าดาววิเศษถูกขโมยโดยเงาดำ เจ้าต้องตามมาหามันก่อนที่ป่าจะมืดสนิท แล้วมอบแผนที่โบราณให้ ทั้งคู่ต้องข้ามแม่น้ำวิเศษที่พูดได้ เต่าวัยเก่าชื่อเทลอนถามว่าอะไรเกิดก่อน กลางวันหรือกลางคืน ลีลาตอบว่าดาวต่างหาก เพราะดาวส่องแสงแม้ในความมืด เทลอนยิ้มแล้วสร้างสะพานหินให้ข้าม ในถ้ำมืดที่น่ากลัวเงาดำชื่อนิฮิลิสขู่จะกลืนกินแสงดาว ลีลาใช้ตะเกียงส่องไปที่เงาแล้วร้องว่าแสงเล็กๆก็ขับไล่ความมืดได้ เงาดำกรีดร้องแล้วหายไปแสงดาววิเศษก็ลอยกลับฟ้า เมื่อดาวกลับมาส่องแสงป่าเอนเดอร์เวิร์ดก็กลับมาสีเขียวสดใส เด็กหญิงลีลาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้พิทักษ์ป่า โอลิเวอร์บอกว่าความกล้าหาญและความเมตตาของเจ้า คือแสงที่แท้จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแสงเล็กๆในใจเราสามารถสู้กับความมืดมิดได้เสมอ